สวัสดีครับผม Open Western Thailand นะฮะวันนี้
เชี่ยนักโง่
มี meeting เอภาคตะวันตกนะฮะใน โดย
ฉายใต้ค้างนี่
เอไทยแลนด์นะวันนี้ มี ขอร้องช่างกล้องนะ เอาไฟออกให้กูทีนะฮะ พอแล้วสำหรับไฟ
โอเคฮะ
พอเถอะไฟพอ เยอะไปไหม นะวันนี้ก็มาดูในส่วนของสมาชิกใหม่ๆนะด้านไกลเลยนะฮะที่วันนี้มีสมาชิกต่างๆมาร่วมกิจกรรมกันอย่างมากมายนะฮะไฟสปอตไลท์สาดไปทางด้านนู้นเลยนะฮะ
สาดไป
นะนั่นคือส่วนของสมาชิกใหม่นะฮะแล้วก็สมาชิกหน้าเก่าๆจะอยู่ทางโซนนี้นะฮะกล้องอย่าลืม close up มาทางนี้ด้วยนะฮะแล้วก็อยากเห็นวัตถุโบราณนะในทางซ้ายเลย
ว่าเราวัตถุโบราณ
เอาไม่ใช่เอาไม่ใช่
ต่อเลย
นะวันนี้เราก็มี กิจกรรมการจับฉลากกันด้วยนะฮะแต่ละคนก็ได้อุปกรณ์ที่จะไปเปิด car care ได้เลยนะฮะ แม้กระทั่งของผมเองก็สามารถจะเปิด car care ได้ถึงพรุ่งนี้เลยทีเดียว นะสมาชิก car care ก็ได้กันหลายคนแล้วก็ในส่วนของ ผ้าปูที่นอนนะฮะไม่รู้ว่ามันจะแต่งงานใหม่รู้ได้ยังไงนะมีผ้าที่ปูที่นอนใหม่นะ
ครับซูม
นะรวมกระทั่งไม้นะฮะ ท่านรองเขาไปแอบสวมเกียร์ออโต้แล้วเอาเกียร์ธรรมดามาให้ทำไม เนี่ย
ทำไม
นะขนาดท่านพรเทพของเรายังต้องล้มเลิกกิจการนะฮะต้องไปเปิด car care กันแล้ว นะเป็นของที่ครบครันมากเลยนะฮะตอนนี้ นะสมาชิกต่างๆ มากมายได้ของรางวัลกันเพียบนะฮะ แล้วก็มีอุปกรณ์ใส่กล่องตกปลาด้วยนะฮะจากท่านรอง
กล้องธรรมิยะกล้องธรรมิยะ
เป็นอุปกรณ์
เป็นกล้องธรรมิยะ
ตกแต่งนะฮะ
พร้อม
เป็นกล่องใส่อุปกรณ์ตกแต่ง
เครื่องมือครับของเครื่องมือครับ ของเครื่องมือครับ
มีอะไรบ้างวะ
มีเบอร์10
สุดๆเลยนะฮะมีล้ออะไรด้วยนะเดี๋ยวสักครู่นะฮะมีล้ออะไรด้วย มีไขควงนะฮะ มีประแจด้วยแต่อยากถามท่านรองว่ารถทั้งคันใช้ประแจอันเดียวใช่ไหมฮะ เดี๋ยวถามท่านรองก่อนว่า มีท่านอ้อย ทั้งคันประแจเบอร์เดียวนะฮะ คล้ายๆเหมือนอาการป่วยนะฮะแค่กินพาราก็หายแล้ว นะเราเชิญทางด้านนี้เลยนะ กองตามด้วยนะกองตาม
ไปสัมภาษณ์น้องใหม่เลย
ผมขึ้นนะ
ใกล้มากเลยแล้ว
เรามาสัมภาษณ์น้องใหม่กันนิดนึงนะฮะนี่คือรายการ Western TV นะไม่มีการออกอากาศที่ใด แล้วก็จะไม่มีวันจะได้ออกที่ใดนะฮะ สื่อเยอะมากอะตั้งแต่ผมทำรายการมานี่เยอะจริงๆนะอยากสัมภาษณ์ความรู้สึกที่ได้มาร่วมกับ กิจกรรมไร้สาระเช่นนี้ด้วย
ดีครับ
ดีนะ
สนุกสนานครับ
ใช่ครับ
พี่เฮฮาดี
โอ้โหนะฮะ
พี่ปัญญาอ่อน
บันทึกหน้าเขาไว้เยอะๆนะฮะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเขาจะไม่มาแล้ว น่าเสียดายจริงๆเลยนะเพราะว่า สมาชิกใหม่ๆนะฮะเมื่อเห็นสรุนสดานอะไรกับ พวกสตาฟอะไรพวกนี้ก็ อาจจะห่างหายไปนะฮะแล้วก็แจ้งให้ทุกท่านทราบจากตรงนี้เลยนะฮะว่ากิจกรรมของเราไม่ได้มีแต่เพียงสังสรรค์อย่างเดียวนะจะมีกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะฮะแล้วก็
มีสันดานด้วย
กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตด้วยนะฮะก็ติดตามข่าวสารจากเพื่อนๆกันแล้วก็ทาง เว็บไซต์นะฮะว่าเดี๋ยวอาจจะมี กิจกรรมที่เราจะไปร่วมกันทำบุญแล้วก็สร้างสรรค์สังคมด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยว ต้องจบกันแค่นี้ก่อนนะฮะเพราะว่า
ครบเลย
ยังไม่ครบเลย
ยังไม่รู้ชื่อเลย
จะเอาเพิ่มด้วยจะเพิ่ม
เนี่ย
ครับ
ไม่น่ารักหรือไงวะ
เดี๋ยวตัดเข้าช่วงโฆษณานะพบกันช่วงหน้าแล้วกันนะฮะ285ปลอมอร่อยจริงๆ บอก ตื่นมาแล้วแห้ง กินแล้วอ้วก ขอได้ดื่มด่ำกับรสชาติมันหน่อย ก็คงจะดี นี่นะครับเราผมใส่แล้วนะผมใกล้ๆเลยนะฮะ ใกล้ๆนะเห็นชัดยังฮะ คุณคิดว่าผมจะทำอะไรเทใส่ให้สมาชิก ใหม่ดื่มด้วยนะครับ นี่คือการ โฆษณานะ285
มันน้อยไป
อันนี้เราให้จิบนะ ขอขอบคุณบริษัท เบน285/3 หมู่ 7ตำบล นะเอาไว้ที่นี้ด้วยผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะฮะ ก็ แล้วก็ขอขอบคุณโซดา
ตาอิง
ขอบคุณ โซดาตาสิงห์นะฮะ
ซาทุกเม็ด เอาโลโก้มาด้วยเอาโลโก้ด้วย
มันไม่ได้ซ่านะมือผมสั่นเอง
เอาโลโก้มาทางนี้ดิ ตาอิง โฆษณาให้เขานิดนึงเดี๋ยวเขาจะเป็น
แมวนะฮะโฆษณาตาแมวขอขอบคุณข้าว ตายายปลิกนะฮะ เป็นข้าว ข้าวอะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าที่รู้ๆมันทำให้พวกเราได้อิ่มกันได้นะฮะ แล้วที่เหลือนี่นี้ บอกไว้เลยว่า พรุ่งนี้ทำข้าวต้มกินใช่ไหมฮะ โอเคครับขอขอบคุณ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่อีกแล้วโฆษณากูคนเดียว คนเดียวเลยกู
เอายังเอาไปละพร้อมละ
กลับมาช่วงที่2นะฮะเราจะมาสัมภาษณ์ในส่วนของ สมาชิก นะในส่วนที่เหลือ นะฮะวันนี้เรามาที่บ้านร้างแห่งหนึ่งนะฮะที่ได้ข่าวว่าเฮี้ยนมาก นะตอนนี้นะฮะเราจะมา ล่าท้าผีกัน นะฮะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผีสัมภาษณ์สมาชิกใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราเจอกับสมาชิกใหม่เลยนะฮะชื่อว่า
สัมภาษณ์ผี
ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาใช่ไหมฮะเนี่ยธรรมดาฮะเมื่อก่อนก็มีนะฮะเมื่อก่อนนอนหน้าบ้านนะสวัสดีครับผม มาขอสัมภาษณ์แล้วก็บอกรายชื่อรายละเอียดกันเล็กน้อยนะว่าเรียนจบจากไหนที่ไหนมาแล้วก็ มีแฟนกี่คนแล้วเก็บไว้กี่คนอะไร สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โจครับ
ชื่อโจนะฮะเป็นสมาชิกใหม่นะไม่ต้องถามอะไรก็รู้เดี๋ยวนะว่าหน้าตาดีอย่างนี้นะฮะจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยกี่คนไม่มี นะฮะอาจจะ ผมไม่รู้ผม
ครอบครัวแล้วฉัน
มันเป็น
บ้านแตกครับ
บ้านแตกนะฮะธรรมดา เอานี่เป็นวัสดุก่อสร้างไหนครับประธาน นะแล้วก็มีความรู้สึกยังไงสำหรับมาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆในกลุ่ม AE Thailand ภาคตะวันตกครับ
สนุกดีครับแซ่บดีครับ
น่าสนุกนะครับแล้วก็แซ่บเดียวแล้วก็คิดว่ามีโอกาสอื่นๆแล้วจะมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราอีกไหมนะฮะ
ไม่มาแล้วครับไม่มาแล้ว
ได้อยู่พี่ได้
นะแล้วก็เพราะว่า น่าจะมีแต่ความสนุกสนานนะฮะแล้วก็อาจจะเห็นความไร้สาระของพวกเรานะฮะเขาอาจจะมาเห็นครั้งสุดท้ายนะก็ถ่ายหน้ากันไว้เยอะๆหน่อยนะฮะว่าสมาชิกใหม่ๆอาจจะ จบกันแค่นี้นะฮะแล้วคงแค่นี้แล้วก็ สัมภาษณ์กลุ่มสุดท้ายนะฮะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแว่วๆของภรรยาผมแล้วนะฮะ บอกแล้วนะว่า
ยัง
มาให้สัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะก่อนที่จะจบรายการนะฮะ หยุดก่อนครับ คายทิ้งเลย นะ นะ ต้องมาสัมภาษณ์ก่อนแล้วว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊อปครับ
ชื่อป๊อปนะครับขับรถรุ่นไหนเอ่ย มารถเมล์นะบอกแล้วว่าขับเรา นั่งรถรุ่นไหนมาก็ได้รถมงรถเมล์
เขาขับเองอี
ถามว่ารุ่นไหนเป็นเวอร์ชันไหนอะไรเงี้ย
อ้าว นี่ก็เมอีเนี่ยครับ
ใช่ครับAE มันจะมีหลายรุ่นครับ101 102 34 56 นะฮะเอาเป็นว่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขับ AE แล้วกันนะฮะก็มีความรู้สึกยังไงที่มาร่วมกิจกรรม กับพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาตอนนี้ปะ
เอาตอนนี้เลยครับ
เอาตอนนี้เริ่มเมาแล้ว
เริ่มเมาแล้วนะฮะ ธรรมดากลุ่มเราก็ อาศัยปันจิ้งหรีดเอานะฮะว่าเวลาเมาไม่เคยดื่ม
ขอบคุณครับ
ผมบอกแล้วผมไม่เคยดื่มเหล้า ให้ทำอย่างนี้ทำไม่ได้ผมขับรถไง
หมดแก้วหมดแก้ว
ผมต้องรีบจบรายการแล้วนะฮะ เพราะว่าภรรยาผมมองแล้ว ผมคงต้องรีบไป ก่อนที่ผมจะเสียชีวิต ต้องกราบลากันตรงนี้แล้วพบกันใหม่กิจกรรมหน้านะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ